ไปดูต่ออีกเรื่องนึงนะคะ เขาเรียกว่าเทศบาลตำบลห้วยแถลงเนี่ยเขาบอกว่าสุดอลังการเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขามีการจัดประเพณีลอยกระทง เอ่อ เป็นลอยกระทงสายนะคะ รูปพญานาคประดับไฟยาวกว่า สามสิบ เมตรแห่งแรกในจังหวัดด้วยค่ะ นางสาวธนวรรณเกตเมธีการุณนายกเทศมนตรีตำบลห้วยแถลงนะคะ ก็ได้เปิดเผยในเรื่องของการเตรียมความพร้อมจัดงานลอยกระทงสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทย โดยปีนี้ค่ะมีการแสดงโชว์กระทงสายรูปพญานาคประดับไฟอย่างที่เห็นในภาพนะคะ ซึ่งมีความยาวกว่า สามสิบ เมตร ณ สระน้ำบ้านไทยอารีตำบลห้วยแถลงค่ะ ซึ่งสระน้ำบ้านไทยอารีนี่เป็นสระน้ำโบราณขนาดใหญ่นะคะ ด้วยความที่ชาวบ้านในอำเภอห้วยแถลงเขาร่วมใจสืบสานประเพณีลอยกระทงกันมาอย่างยาวนาน วิถีชีวิตแน่นอนค่ะ มีความผูกพันกับสายน้ำค่อนข้างมาก งานประเพณีลอยกระทงจึงถือเป็นงานสำคัญที่ชาวอำเภอห้วยแถลง จะได้แสดงความเคารพต่อสายน้ำ สร้างจิตสำนึกและความหวงแหนแม่น้ำให้ลูกหลานได้เห็นนะคะ แล้วก็ยังเป็นความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในหมู่บ้านด้วย ทางเทศบาลตำบลห้วยแถลงก็ได้จัดประเพณีลอยกระทงขึ้นเป็นประจำทุกๆปีค่ะ ปีนี้นะคะนี่แหละค่ะก็มีการเตรียมการนะคะ แสดงโชว์กระทง รูปพญานาคนะคะ เป็นกระทงสายประดับไฟแสงสีสวยงาม ความยาวค่ะคุณผู้ชมกว่า สามสิบ เมตรเลยนะคะ อยู่ใจกลางสระน้ำโบราณ เพื่อให้ประชาชนได้ถ่ายรูป โดยการเตรียมการจัดงานประเพณีลอยกระทงใกล้ที่จะแล้วเสร็จนะคะ เตรียมที่จะเปิดงานลอยกระทงในค่ำคืนของวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยบรรยากาศในปีนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าทางเทศบาลเนี่ยรณรงค์ให้ประชาชนนะคะ ที่จะไปร่วมงานเนี่ยให้สวมใส่ชุดไทยนะคะ เพื่อร่วมงานประเพณีลอยกระทง เป็นการอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีลอยกระทงของชาวไทยให้คงไว้สืบไปค่ะ เรียกได้ว่าในเขตตัวเมืองของเรานะคะ ก็ไม่แตกต่างเช่นเดียวกัน แล้วก็หลายๆอำเภอนะคะ ก็มีการเตรียมการ จัดงานลอยกระทงแล้วเช่นกันนะคะ ใกล้ที่ไหนไปเที่ยวได้เลยนะคะ